ทางด้านของนายประพฤติยอดไพบูลย์นะคะผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดพิษณุโลกนะคะได้กล่าวว่าคาดว่าพายุโนอึนที่จะทวีกำลังขึ้นเป็นระดับห้าเนี่ยก่อนขึ้นชายฝั่งที่ประเทศเวียดนามเพราะว่าความเร็วลมสูงสุดใกล้ถึงศูนย์กลางที่เป็นพายุโซนร้อนอยู่ในขณะนี้ค่ะจะขยับขึ้นเป็นระดับที่ห้าค่ะคือว่าพายุไต้ฝุ่นนี้เนี่ยความเร็วความเร็วของลมเนี่ยสูงสุดใกล้ศูนย์กลางมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะแต่พอขึ้นชายฝั่งแล้วเนี่ยอาจจะอ่อนกำลังลงลดระดับลงเป็นพายุโซนร้อนเป็นพายุดีเพรสชันนะคะและก็เป็นหย่อมกดความอากาศต่ำต่อไปค่ะซึ่งคาดว่าพายุโนอึนนี้นะคะจะเข้าประเทศไทยตั้งแต่วันนี้ สิบแปด กันยายนนะคะทางนี้นะคะขณะที่เจ้าหน้าที่เองก็ลงพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือแล้วค่ะ
ขณะนี้พายุเคลื่อนตัวผ่านทางสถานีตรวจอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาจะมีการตรวจอากาศทุกๆหนึ่งชั่วโมงและอัปเดตล่าสุดนะคุณพรณชาทางอุตุนิยมวิทยาของภาคเหนือเองจะตรวจเรดาร์อากาศทุกๆสิบห้านาทีเพื่อเฝ้าระวังว่าตรงไหนที่ฝนจะตกหนักค่ะต้องเท้าความคุณผู้ชมฟังว่าตอนนี้เนี่ยตอนที่เขาขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามเขาเป็นพายุโซนร้อนแต่พอเข้ามาที่ประเทศไทยถือว่าขึ้นมาบนฝั่งแล้วตอนแรกอยู่ในทะเลก็จะมีกำลังที่อ่อนลงเรื่อยๆกลายเป็น
ค่ะ ค่ะ
depression แต่ depression เองพอประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังทำให้ฝนตกหนักอยู่ดีค่ะแล้วก็อาจจะมีลมกรรโชกแรงด้วยเพราะฉะนั้นมีการเฝ้าระวังและประเมินสถานการณ์ไว้สองสถานการณ์สถานการณ์แรกตอนนี้มาแล้วนะคะสถานการณ์แรกเข้ามาทางแนวของนครพนมสกลนครและภาคเหนือคืออุตรดิตถ์แพร่น่านสถานการณ์ที่สองคือหากมีหย่อมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมอาจทำให้พายุเคลื่อนตัวลงมาทางเพชรบูรณ์มาทางพิจิตรและบางส่วนของพิษณุโลกโดยเฉพาะวันนี้ สิบแปดนาฬิกาจะได้รับผลกระทบเริ่มแล้วค่ะเริ่มมีฝนตกแล้วในช่วงภาคเหนือของเรานะส่วนที่จะได้รับผลกระทบหนักๆคือเลยคือในคืนนี้และวันพรุ่งนี้ทั้งนี้ปริมาณน้ำฝนที่ตกสะสมและฝนตกหนักผ่านเข้ามานะทำให้ทุกจังหวัดต้องเตรียมความพร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมคืนนี้ถ้าใครที่จอดรถกันเนาะก็อย่าไปจอดในพื้นที่ที่อาจจะมีต้นไม้หรือกิ่งไม้หักลงมาทับได้รวมถึงเก็บสัตว์เลี้ยงของคุณขึ้นที่สูงก่อนนะคะดูแลบ้านให้ปลอดภัยเสมอค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ